ซื้อเวชสำอางแก้ปัญหาแถมบริการทำหน้าฟรี การทาสกินแคร์บำรุงผิวอย่างเดียวโดยไม่ใช้ครีมกันแดดทำให้ผิวหน้าแก่กว่าวัยไหม ตอบเลยว่าใช่ค่ะ ทำให้ผิวหน้าแก่กว่าวัยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะรังสี ยู วี จากแสงแดดทำลายคอลลาเจนในชั้นผิว ทำให้เกิดริ้วรอย ฝ้ากระ จุดด่างดำ และถึงแม้เราจะอยู่ในบ้าน รังสี ยู วี ก็สามารถทะลุผ่านกระจกเข้ามาทำร้ายผิวได้เช่นเดียวกันค่ะ มีวิธีดูแลผิวและป้องกันการเกิดริ้วรอย เพื่อผิวหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยมาฝากกันค่ะ เริ่มจากการใช้สกินแคร์บำรุงผิวในเรื่องของการป้องกันริ้วรอยและยกกระชับผิว อย่างเนริตรีไวตัลลิฟเป็นซีรั่มเนื้อทองคำค่ะ ที่ให้ผลคล้ายกับการฉีดโบท็อกซ์ช่วยลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาให้ผิวตึงขึ้น ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นซ่อมแซมผิว แต่ไม่สามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นนะคะต้องใช้ควบคู่กับครีมกันแดด เนริต ซันบล็อก เอส พี เอฟ ห้าสิบ เป็นประจำทุกวันค่ะ เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ แม้จะอยู่ในบ้านหรือวันที่แดดไม่จัด ก็ควรทาครีมกันแดดนะคะ เพราะรังสี ยู วี และแสงสีฟ้าทำร้ายผิวได้ค่ะ และที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดเป็นเวลานานๆด้วยนะคะ ซื้อเวชสำอางแก้ปัญหาเซ็ตริ้วรอย เลือกแถมทรีทเมนต์ นวดหน้า มาร์คสาหร่ายหรืออื่นๆฟรีค่ะ รับคูปองแถมบริการทำหน้าฟรี ได้ที่ช่องไลน์หมอมวลชน เฟซบุ๊ก หมอมวลชน หรือที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ